โอ้ยจุ่มแรก มีจุ่มเดียวพี่น้องเลย เบิ่งทั้งพี่ค่ะพี่น้อง บ่มีคนเห็นเลยพี่น้องเลย บานบักใหญ่เลย โอ้เมื่อวานนี่คือที่บ่มีคนเห็น บานคักบานแน่พี่น้องเอ้ย สองบาน ปิ่งปนพี่น้อง ปิ่งปนปิ่งเจียวค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สาวอ้อยกับเขาโคกเขาป้า เลาะหาเก็บเห็ดคือเก่าเด้อค่ะ รุ่นไปชมกันค่ะพี่น้อง ว่าสิมานเห็ดอีหยังมื้อเนี่ย ฮะ
บ่เป็นตาบ่กลับบ้าน
บ่เต็มตาบ่กลับบ้านฉันบ่บัดว่า
บ่เป็นตาแล้วนี่
โอ้เมียขึ้นเขา ไปรุ่นไปชมกันค่ะพี่น้อง ตามล่า หาเห็ดกันพี่น้องว่าสิมานเห็ดอีหยังกัน มันจะได้เต็มตาบ่ค่ะมื้อเนี่ย ไปค่ะ จุ่มหนึงค่ะพี่น้อง มีจุ่มเดียวค่ะพี่น้องเอ้ย เลยบ่มีหมู ไปหากันต่อจ้า จุ่มค่ะพี่น้อง สามจุ่ม โอ้ย ตัวแต่พ่อแต่ละดอกพี่น้องเอ้ยเพีย จุ่มงามๆเลย โอ้มาเบิ่งผลงานพี่น้องเอ้ยเพีย นี่ของบ่าวบัด นี่ของสาวอ้อย ก็ถือว่าหมานอยู่เด้อจ้ามื้อนี้ก็ได้ แต่หากหมานแต่เห็ดบานค่ะ เบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวอ้อยบ่าวบัติเด้อจ้า จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปอีกต่อๆไป มีกำลังใจเฮ็ดคลิป คลิปหน้าพี่น้องเบิ่งอีก สำหรับคลิปนี้ก็ขออำลากลับบ้านก่อนเด้อค่ะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า